ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับอยากจะเพิ่มยอดฟอลให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับสองช่องนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยก็แล้วกัน หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวหลักๆนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ก็แล้วกันบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเว็บไซต์เขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับไปวางใส่ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับก็ตกอยู่แค่สองบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับถ้าหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับผมก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านอยากจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่เก้าคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับก็มีแค่เก้าคนเองเนาะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยสามสิบสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำและแบกขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ